พ่อแม่ยังอยู่ใช่ไหม สมภารวัดป่ามะม่วงถาม อยู่แต่พ่อค่ะแม่ตายหลายปีแล้ว และพ่อกำลังจะมีเมียใหม่ หนูกับน้อง ก็เลยคิดว่าจะพากันหนีพ่อไปอยู่กับป้าที่เชียงราย อย่านะหนู ทิ้งพ่อทิ้งแม่บาปกรรมมากนะ ต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่สิ หลวงพ่อขอบอกนะว่า ทองเส้นนี้ ให้หนูนำไปขายเอาเงินมาเลี้ยงพ่อ และหนูจะเจริญ ก็เขาจะให้เมียใหม่นี่คะ น้องสาวเป็นคนพูด หนูกับน้องก็เลยทิ้งเขาไว้ให้เมียใหม่เลี้ยง พี่สาวช่วยเสริม ทำอย่างนั้นไม่ได้ ถ้าทำหนูสองคนจะได้ชื่อว่าเป็นลูกอกตัญญู คนที่อกตัญญูต่อผู้มีพระคุณทำมาหากินไม่ขึ้น ค้าขายก็ขาดทุน ทำราชการก็ไม่เจริญ ดีไม่ดีก็ถูกไล่ออก เชื่อหลวงพ่อเถอะ อย่าทิ้งพ่อไป เขาจะมีเมียใหม่ก็เรื่องของเขา เราก็ทำหน้าที่ของลูกไปเข้าใจไหม แม่เลี้ยงเขาจะมาดูแลพ่อของเราดีเท่าเราหรือ ขอให้เชื่อหลวงพ่อสักครั้งนะหนูนะ คำพูดของสมภารหนุ่มทำให้สองสาวถึงกับน้ำตาคลอ ที่คิดกันไว้ว่าจะหนีพ่อไปอยู่กับป้าก็เป็นอันล้มเลิก ใครเลยอยากจะเป็นลูกอกตัญญู